หลวงปู่ลีเดินธุดงค์และอยู่โคนต้นไม้กับองค์หลวงตามหาบัว วันนี้แอดมินจะขอนำเสนอเรื่องราวปฏิปทาการจาริกธุดงค์ของพระป่ากรรมฐานระดับชั้นแนวหน้า มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน จะได้รู้ว่าพระป่ากรรมฐานนั้น ท่านธุดงค์กันอย่างไร ท่านจึงได้ครองวิมุตติธรรมอันเลิศเลอ ท่านมีข้อวัดปฏิบัติกันอย่างไรท่านจึงเป็นต้นแบบให้อนุชนรุ่นหลังได้กล่าวขานและดำเนินตามตราบเท่าทุกวันนี้ ประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงปู่ลีกุสลธโร ท่านได้เดินธุดงค์กับองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนไปกันสององค์ จุดมุ่งหมายปลายทางก็คือบ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร การเดินธุดงค์ร่วมกับองค์หลวงตามหาบัวในสมัยนั้น องค์หลวงตามหาบัวท่านมีอายุย่างเข้า สามสิบแปด ปียังหนุ่มยังแน่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราดเปรียวมาก ท่านเดินเร็วมาก หลวงปู่ลีท่านเล่าว่า โอ้ย ธุดงค์สมัยก่อนไปกับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัว ท่านเดินเร็วเดินไวมาก ขณะเดินตามหลังท่านใจต้องจดจ่อต่อเนื่อง พอถึงทางโค้งบางเวลาต้องแอบวิ่งตาม เพราะท่านเดินเร็วมาก เมื่อถึงทางโค้ง ทางโค้งต้องแอบวิ่งตาม ทางตรงทำไม่ได้ เพราะกลัวท่านจะมองเห็นไปธุดงค์กับท่านสององค์จะไปทางมุกดาหาร บาตรของท่านท่านก็ไม่ให้ใครสะพาย ท่านรักษาเอง ท่านเอาบาตรใส่ถุงบาตรแล้วสะพายเอง สะพายของใครของมัน ผ้าครองของท่านท่านก็เอาใส่บาตรของท่าน ท่านเดินอย่างรวดเร็ว ถ้าในระหว่างทางพบลูกสมอที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินซึ่งเป็นยาวชีวิต เป็นสิ่งที่จะฉันเพื่อเป็นยาได้ ท่านก็สั่งให้เก็บ เราก็เก็บ ท่านบอกว่าเก็บไปประเคนข้างหน้าขณะออกเดินธุดงค์กับท่านไปเจอพวกสัตว์ป่าสัตว์ร้าย เช่นเสือช้างเป็นต้นก็มีบ้างเป็นธรรมดา ในช่วงกลางคืน สัตว์เหล่านี้ก็ร้องกันสนั่นไพร เราอยู่เชิงเขา เสือมันอยู่ตามประสาของมันบนภูเขา แต่ก็มีบ้างมาร้องอยู่ใกล้ๆ มันก็มาร้องมาดูคน แต่มันไม่เข้ามาใกล้นะ หรือมันอาจจะเข้ามาใกล้ก็ได้ มันมาเราก็ไม่รู้ เพราะมันเดินตีนเบาไม่มีเสียงมันทราบว่าเรามาอยู่ในถิ่นของมัน มันย่องเงียบๆเข้ามาแอบดูก็มี เวลาพักนอนจำวัดหรือปฏิบัติธรรมจะพักตามโคนต้นไม้ กวาดให้สะอาดให้เป็นแปนให้เกลี้ยงเกลี้ยง เอาฟางข้าวมาปูให้ถ้ามี หรือบางทีชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เอาเสื่อมาให้ปู พักอยู่ตามโคนต้นไม้เท่านั้น ช่วงนั้นเป็นหน้าแล้งไม่มีฝนตกแต่น้ำค้างน่ะมีมาก อุ้ย มุ้งนี่เปียกหมดไม่เหมือนทุกวันนี้นะแต่ก่อนพอตะวันตกดินน้ำค้างหยดปึกปักปึกปัก ตอนเช้าพอแดดออกต้องเอาผ้าเอามุ้งออกมาผึ่งแดดกันเชื้อราท่านย้ำว่าท่านอยู่รุกขมูลถือรุกขมูลอยู่โคนต้นไม้เป็นวัตรซึ่งเป็นข้อหนึ่งในธุดงควัตรเพราะพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานใต้โคนต้นไม้บรรดาพระธุดงค์กรรมฐานในครั้งพุทธกาลจวบจนปัจจุบันนี้จึงน้อมเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นบรมครูมาเป็นแบบอย่างในการอยู่ป่าเป็นวัด การโคจรบิณฑบาตในระยะทางจากที่พักถึงหมู่บ้านก็ราวๆกิโลกว่าๆหากออกเดินธุดงค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านจะไม่เดินผ่านหมู่บ้านท่านจะไม่พักในวัดบ้าน สถานที่ที่ท่านจะพักอยู่จะห่างไกลจากหมู่บ้านพอให้ได้ยินเสียงไก่ขันแว่วๆ ท่านจะหาที่พักใต้โคนต้นไม้ที่โล่งๆบางครั้งเดินไปถึงที่พักพลบค่ำเราผู้ติดตามองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวก็จะรีบทำความสะอาดใต้โคนต้นไม้ที่ท่านเลือกประสงค์จะพัก แล้วรีบปัดกวาดปัดกวาดก็เอาเศษไม้พอจับได้ปัดกวาดเมื่อเสร็จแล้วจึงเก็บเอาใบไม้แห้งที่อยู่บริเวณนั้นมารวมกันปูเป็นพื้นให้เป็นที่พักนอนจำวัดของท่าน ขณะเที่ยวรุกขมูลในป่าส่วนมากก็เป็นแบบนี้แหละแต่ในบางครั้งฝนฟ้ามันผิดฤดูโผล่มาเปรี้ยงปร้างฟ้าผ่าฟ้าร้องก็อยู่โคนต้นไม้นั่นแหละไม่ได้ไปไหนในยามเช้าจะออกบิณฑบาตก็เอามุ้งกรดออกมาตั้งกรดเอาไว้ป้องกันบริขารอื่นเปียกเสร็จแล้วก็ออกเดินบิณฑบาตแข่งกับฝนเราเปียกฝนไม่เป็นไรแต่อย่าให้ชุดครองเปียก ปีนั้นเราก็เปียกพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านก็เปียกเช่นเดียวกัน ขณะที่เที่ยวธุดงค์กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวอยู่แถวจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนม ชาวบ้านเขาจะรู้จักพระธุดงค์กรรมฐานเป็นอย่างดีเพราะเป็นถิ่นที่หลวงปู่มั่นเคยอยู่ องค์ท่านเที่ยวธุดงค์แทบทุกแห่งทางภาคอีสาน ทั้งข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งประเทศลาวองค์ท่านไปอยู่มาหมดแล้วอาหารการกินก็ตามมีตามเกิด ถึงชาวบ้านเขาจะรู้จักเราก็เท่านั้น บิณฑบาตได้มายังไงก็ฉันไปอย่างนั้นแหละ กินข้าวเปล่าก็มีอยู่หลายครั้ง กินไปกินไปก็หวานเข้าหวานเข้าโยมเขาก็ไม่มีอาหารการกินเช่นกันจะไปว่าเขาก็ไม่ได้บางทีก็ได้เกลือบ้างแจ่วบ้างแจ่วผงบ้างการอยู่การกินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่คนไร่คนป่าเขาถวายให้เรากินเขาก็กินเหมือนกันกับเรากินแล้วก็ไปทำการทำงานชาวบ้านเขาใส่แต่บาตรเขาไม่มาตามถึงที่พัก พักภาวนาในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งก็ราวๆสิบห้าวัน พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านไม่อยู่ที่ไหนนานๆเดินต่อไปเรื่อยปฏิบัติธรรมไปเรื่อยท่านไม่ติดสถานที่ไม่ติดญาติโยมเมื่อก่อนอาหารการกินเขาพูดกันเป็นวงกว้างว่าพระกรรมฐานไม่ฉันเนื้อไม่ฉันปลา บิณฑบาตจึงได้ถั่วได้งากับข้าวเปล่าๆมาฉัน ภายหลังเขาถึงได้รู้ พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านกำหนดทิศทางในการเดินธุดงค์ในแต่ละครั้ง ทิศทางใดที่เขารู้จักท่านแล้ว ท่านจะไม่ไปในทิศทางนั้นอีก ท่านจะไม่พาไปธุดงค์ซ้ำที่เดิม ไปธุดงค์กับท่านเพียงสององค์เท่านั้น ท่านไม่ให้ใครติดตามได้ง่ายๆ เราติดตามท่านออกธุดงค์หลายครั้ง ท่านดุเก่ง ท่านไล่เก่ง ท่านไล่หนีหลายครั้ง แต่เราไม่หนี กะว่าจะตามท่านไปถึงตาย ท่านไล่ให้ไปกับเพื่อนก็ไม่ไป คิดเสียว่าท่านไม่ฆ่าไม่ตีหรอกวะ ท่านไล่หนีเราเฉย ท่านก็เงียบไป เราทนเอา ท่านทรมานกิเลสของเรา เพราะกิเลสเรามันหนามาก แก้กิเลสของตัวเองเท่านั้น ท่านจึงต้องสอนแรงๆ เมื่อเราติดตามท่านไป ท่านสอนเราอย่างนั้นอย่างนี้แรงๆ ถ้าอยู่กับเราท่านดุนะ ถ้ามีพระอื่นอยู่ด้วยหรือมีเรื่อง ท่านดุเราเพื่อสอนพระองค์นั้น เรียกว่าตีวัวกระทบคลาด พระองค์นั้นยังไม่รู้ตัวว่าท่านสอนเสียด้วยซ้ำ เราธุดงค์กับพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่เคยอยู่ในถ้ำ มีแต่อยู่รุกขมูลร่มไม้ เมื่อเดินธุดงค์ไปถึงที่ที่ต้องการจะพักแล้ว จัดทำที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจึงทำทางจงกรม ทำทางจงกรมไม่ต้องให้ใครมาทำ ทำเอง เรามองดูบริเวณที่พอจะเดินได้ เรากวาดใบไม้ออกมันจะเป็นที่สูงที่ต่ำขรุขระก็ช่างมัน ที่ไม่เรียบก็ช่าง เดินจงกรมได้เลย เราต้องทำให้พ่อแม่ครูอาจารย์เสียก่อน มีรากไม้เครือไม้แถวนั้นก็นำมาเป็นไม้กวาดชั่วคราว ทุกอย่างต้องทำให้ท่านก่อนของเราเอาไว้ทีหลัง เดินจงกรมทั้งวันไม่มีแสงแดดส่อง โอ้ย แต่ก่อนต้นไม้ใหญ่มากมาย ใบดกหนา ปกคลุมไปทั่วบริเวณ แดดส่องไม่ถึงมีแต่ป่าไม่มีแดด ต้นไม้มันโล่งและชุ่มเย็น ใบไม้แห้งร่วงหล่นเต็มป่า ต้นไม้ต้นเล็กๆไม่มีนะ โล่งเตียน บางที่ใบไม้มันหล่นทับถมหนาๆ ด้านล่างมันยังเปียกอยู่เลย เรากวาดกวาดมันก็เปียกอยู่ น้ำค้างมันมากนะ เดินจงกรมแสนสบายไม่มีห่วงกังวล พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านถือเคร่งในการอยู่โคนต้นไม้ ท่านใช้เท้าเขี่ยใบไม้ที่ร่วงหล่นแล้วอยู่ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติจริงๆท่านไม่ยุ่งยากนะ ท่านสอนว่าธุดงค์ข้ออยู่ลุกขมูลร่มไม้นี้ พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมาก่อนธุดงค์ทั้งหลาย วันตรัสรู้ธรรมแดนโลกธาตุหวั่นไหวทั่วไตรภพ ก็ตรัสรู้ใต้ร่มไม้คือร่มพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธบริษัทถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เคียงคู่พระพุทธศาสนาและพระศาสดามาจนถึงทุกวันนี้ เวลาปรินิพพานก็ทรงปรินิพพานใต้ร่มไม้คือนางรังทั้งคู่ ที่เรียกว่ารุกขมูลแห่งการธุดงค์ การอยู่ในกุฏิที่มุงบังที่มิดชิดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ กับการอยู่ใต้ร่มไม้มีความแตกต่างกันมาก ข้อนี้จะทราบได้ชัดจากผู้ที่เคยอยู่ทั้งที่มุงที่บังคือกุฏิวิหาร ทั้งที่เคยอยู่รุกขมูลคือร่มไม้เปลี่ยวๆมาแล้ว ใจจะรู้สึกและว้าเหวต่างกันมาก ยิ่งกุฏิในป่าเปลี่ยวและร่มไม้ในป่าเปลี่ยวที่เต็มไปด้วยสัตว์เสือด้วยแล้ว จะเห็นได้ชัดระหว่างกุฏิกับร่มไม้มีความแปลกแตกต่างกัน หลวงปู่ลีกุสลธโร พระผู้มีความเด็ดเดี่ยวติดตามองค์หลวงตามหาบัวอย่างอาจหาญในครั้งนั้น ได้เล่าว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านนั่งภาวนาอยู่กลางแจ้งใต้ต้นไม้ จิตท่านไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นั่งตลอดทั้งคืน เพราะท่านเห็นความอัศจรรย์ภายใน ท่านไม่ยึดไม่ติดกับอะไร นั่งตลอดทั้งคืนถึงขนาดนั้นนะ ท่านปฏิบัติภาวนาอยู่ พอท่านลืมตาขึ้นมา มันก็ยังไม่สว่างพอที่จะมองเห็นนะ ท่านกำหนดจิตดูอัตภาพร่างกายของท่าน สามารถนับกระดูกเป็นชิ้นๆในร่างของท่านนั้นได้ทั้งหมด ทุกชิ้นทุกส่วน ท่านมีความรู้แจ้งเห็นจริงมากจนเกิดความอัศจรรย์ ท่านนั่งอยู่กลางแจ้งที่มีทั้งยุงที่เป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรียเสียด้วย หลวงปู่ลีกุสลธโร ท่านได้เล่าถึงการเดินธุดงค์ไปบ้านห้วยทรายกับองค์หลวงตามหาบัวในครั้งนั้นไว้ว่า มีแต่เดินกับเดินสะพายบาตรแล้วมีแต่เดินต่อไปเท่านั้นไม่มีรถ มีก็แต่รถลากซุงกับรถกลมทาง ขณะที่เดินอยู่นั้นก็มีรถลากซุงขนไม้เสียงหึ่งหึ่งใกล้เข้ามา พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเข้าไปหาเขา เขาถามขึ้นก่อนว่าท่านอาจารย์จะไปไหนล่ะ ท่านก็ว่าจะไปมุกดาหาร เขากล่าวว่ารอผมเอาไม้ขึ้นรถก่อน ไปพร้อมผมก็ได้ ท่านพาขึ้นขี่รถบรรทุกไม้ลากซุง พ่อแม่ครูอาจารย์นั่งด้านหน้า ส่วนเรานั่งด้านหลังบนหัวเก๋ง รักษาบาตรทั้งของตนและของท่าน นั่งหัวโยกเยกไปโยกเยกมา จนกระทั่งมาถึงเมืองมุกดาหาร เข้าที่พักวัดป่าในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร เริ่มแรกทีเดียวองค์ท่านตั้งใจจะพาเราไปธุดงค์ประเทศลาว แต่ข้ามไปไม่ได้ เพราะขณะนั้นเขากำลังเกิดศึกสงคราม ระหว่างประเทศลาวกับประเทศฝรั่งเศส ต่อจากนั้นองค์ท่านจึงนำเรามุ่งสู่บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร องค์หลวงตามหาบัวท่านพาไปนอนในที่แห่งหนึ่งจำได้ไม่ลืมคือ ด้วยความที่ธุดงค์เท้าเปล่าทั้งคืน เท้าก็ผุพอง เหนื่อยก็เหนื่อย พอถึงที่ก็ล้มตัวลงนอน ปรากฏว่านอนทับรังมดคันไฟ ทำเอาคืนนั้นทั้งคืน คันจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ธุดงค์ในสมัยนั้นไม่มีรองเท้าใส่ เหยียบหินลูกรัง สะพายบาตรสุดแสนลำบาก เดินจากจังหวัดอุดรธานีไปจนถึงบ้านห้วยทราย ป่าเข้าไปกลางเดือนหก หลวงปู่ลีกุสลธโร ท่านได้อยู่ใต้ร่มเงาแห่งธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โดยอยู่จำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านห้วยทราย ติดต่อกันนานถึงสี่พรรษา ซึ่งการปฏิบัติธรรมของท่านในช่วงนี้สำคัญมาก เพราะเป็นช่วงระยะเริ่มต้น อาจกล่าวได้ว่าเป็นช่วงสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน เมื่อเริ่มต้นปฏิบัติต้องเริ่มต้นให้ตรง ดังที่ครูบาอาจารย์เทศไว้ดังนี้ ต้นนี่ต้องให้ตรง หลวงปู่มั่นท่านพูดเอง ต้นต้องตรง ต้นคดปลายตรงไม่มี ถ้าต้นมันเริ่มตรง เราต้องซื่อสัตย์กับเรา ต้องซื่อสัตย์มีสัจจะตั้งสัจจะมีศีลมีธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติ เหมือนมดเหมือนปลวก มดปลวกนี่เห็นไหม มันเอาอาหารใส่รังของมัน มันรักษารังของมัน มดปลวกนี้มันขยันมันเพียร ใจของเราก็เหมือนกัน เวลาเราประพฤติปฏิบัติ เราต้องปฏิบัติเหมือนมดเหมือนปลวก เราต้องขยันหมั่นเพียร เราต้องมีการกระทำ แล้วมันจะมีประสบการณ์จริง มันจะรู้จริงเห็นจริง ตามความเป็นจริงกับชีวิตนี้ การปฏิบัติธรรมในระยะเริ่มต้นของหลวงปู่ลีกุสลธโร นับแต่เป็นฆราวาส ท่านฝึกหัดภาวนากับท่านพระอาจารย์เดือน ต่อมาท่านอยู่จำพรรษากับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม และต่อเนื่องมาจนถึงการจำพรรษากับองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่เสนาสนะป่าบ้านห้วยทรายติดต่อกันนานถึงสี่ปีนั้น ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นตรง สาเหตุเป็นเพราะท่านได้รับการเมตตาอบรมสั่งสอนจากหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งถือว่าเป็นแม่ทัพแห่งกองทัพพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น และที่สำคัญที่สุดท่านได้รับการเมตตาอบรมสั่งสอนจากองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งถือว่าท่านเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ และเป็นธรรมทายาทองค์สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ลีท่านได้รับการฝึกฝนอบรมขั้นพื้นฐานของพระธุดงค์กรรมฐานในด้านข้อวัดปฏิบัติ รวมทั้งได้รับคำสั่งสอนชี้แนะตลอดอุบายวิธีการภาวนาต่างๆ และที่สำคัญท่านได้ฟังเทศนาธรรมทางภาคปฏิบัติในทุกขั้นของธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศธรรมขั้นสูงจากองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งท่านเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับการยกย่องจากครูบาอาจารย์พระผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นด้วยกันว่า องค์หลวงตามหาบัวท่านเป็นผู้มีความเคร่งครัด มีความเข้มงวดกวดขัน และมีการถือปฏิบัติรักษาปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ได้อย่างเด่นชัดครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด เป็นศิษย์ผู้โปรดของหลวงปู่มั่นก็ว่าได้ และในวงปฏิบัติกรรมฐานต่างยอมรับภูมิจิตภูมิธรรมขององค์หลวงตามหาบัวกันเป็นอย่างดีว่า องค์หลวงตามหาบัวนั้นท่านเป็นพระผู้มีภูมิจิตภูมิธรรมสูง ครองธรรมแทนหลวงปู่มั่นไว้ได้ เสนาสนะป่าบ้านห้วยทรายในสมัยก่อนนั้นยังเป็นสถานที่วิเวกเงียบสงัด แวดล้อมไปด้วยป่าเขาธุรกันดารห่างไกลผู้คน ไม่ค่อยมีคนมารบกวนในการปฏิบัติธรรม ถือเป็นเสนาสนะอันสัปปายะ อากาศในบริเวณนั้นก็สะอาดบริสุทธิ์ เพราะมีต้นไม้ป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์เขียวขจี หน้าหนาวก็หนาวเย็นจนหนาวจัด ถือเป็นอุตุสัปปายะก็ว่าได้ อาหารการขบฉันก็มีให้ฉันตามวิถีชนบทห่างไกลทางภาคอีสาน ซึ่งชาวบ้านหาได้จากธรรมชาติ เขามีอะไรก็ถวายตามมีตามเกิด อย่างเช่นกบเขียดปลา เพียงตัวเดียวแบ่งใส่บาตรพระเณรได้ถึงสี่รูป มะเขือลูกเดียวเขาจะแบ่งใส่บาตรพระเณรได้ถึงสี่รูป แม้จะอดอยากขาดแคลนไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ก็ได้ฉันอาหารเพื่อประทังชีวิตเพื่อการปฏิบัติธรรม ถือเป็นอาหารสัปปายะ สำหรับเรื่องน้ำใช้น้ำฉันซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมาก ในยามหน้าแล้งน้ำในบ่อก็เหือดแห้ง ต้องเดินไปตักในบ่อไกลถึงสามกิโลเมตร น้ำปานะก็ได้อาศัยแก่นไม้รากไม้สมุนไพรตามธรรมชาติ ให้สามเณรนำมาต้มให้ฉัน ในช่วงที่อยู่จำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านห้วยทรายนี้ หลวงปู่ลีกุสลธโรท่านได้ทำข้อวัดถวายองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว โดยท่านเล่าไว้ว่า อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวที่ห้วยทราย เราเอาที่นอนผ้าปูที่นอนมาตากแดดทุกวัน เราโดนด่าทุกวันอยู่เป็นเดือนสองเดือนนะ เราก็มาค้นหาความผิดของตัวเอง เวลาเราเอาผ้าปูที่นอนเข้าไปปูไว้ที่เดิมเมื่อไร เราพับมุมผ้าปูที่นอนไม่เหมือนเดิมอย่างที่ท่านพาทำ หลังจากรู้ความผิดตัวเองเราก็แก้ไข ตั้งแต่โน้นมาไม่โดนด่าอีกเลย เวลาวางหนังสือพ่อแม่ครูบาอาจารย์วางไว้อย่างไรแล้ว เราจะไปสับเปลี่ยนเล่มใดบนล่างไม่ได้ แต่เราจัดให้เข้าที่เป็นระเบียบได้ กาน้ำแก้วน้ำวางอยู่ที่ใดเราจะเคลื่อนออกจากที่ไม่ได้ ถ้าเอาออกไปทำความสะอาดเราต้องทำเครื่องหมายขอบเขตไว้ ถ้าขยับออกจากที่เดิมไปท่านจะรู้จักหมด เวลาไปทำความสะอาดกุฏิหรือทำอะไรกับพ่อแม่ครูอาจารย์ จะเข้าไปทำเวลาท่านอยู่ไม่ได้ ท่านไม่ชอบการเสนอหน้า ประจบสอพร มันเป็นกิเลสใหญ่นะ เวลาต่อมาจึงเข้าใจ ท่านสอนให้เราระวัง มีสติปฏิบัติธรรม สำนึกให้ลงที่ใจจริงๆ เวลากลางคืนพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านจะออกตรวจพระเณร ว่ามันภาวนากันไหม ถ้ากุฏิไหนท่านไปตรวจ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนอนอยู่ท่านก็ผ่านไป ถ้าสี่ทุ่มมาตรวจอีกทีก็ยังนอนอยู่ ไม่ปฏิบัติความภาคความเพียรภาวนา ตื่นเช้ามา ท่านก็จะบอกให้ออกไปซะ คือท่านก็จะไล่หนีเลย องค์หลวงตามหาบัวท่านมาตรวจกุฏิหลวงปู่ลีตีสอง หลวงปู่ลีท่านเล่าว่า เราเดินจงกรมอยู่ในป่าไม่ได้จุดเทียน พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเดินมา เราเห็นแล้ว มาถึงกุฏิของเรา พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมานิ่งฟัง ไม่ได้ยินเสียงอะไร ท่านก็เอาหูไปแนบกุฏิฟัง ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก ท่านก็เลยถอยออกมามองทางจงกรม เห็นเรายืนนิ่งอยู่ทางจงกรม ท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านก็ไปเลย ท่านก็ไม่ว่าอะไรจนถึงทุกวันนี้ เมื่อหลวงปู่ลีท่านได้อยู่ศึกษาอบรมกับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัว องค์หลวงตามหาบัวท่านได้เทศอบรมสั่งสอนพระเณรตามหลักธรรมวินัย และได้พาดำเนินตามปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นอย่างเคร่งครัดเข้มงวดกวดขัน โดยองค์หลวงตามหาบัวท่านได้เทศสอนการเข้ามาศึกษาอบรมกับครูบาอาจารย์ไว้ดังนี้ ท่านนักปฏิบัติผู้หวังความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนและวงพระศาสนาทั้งหลาย โปรดทำความเข้าใจในตัวเองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คือพยายามตั้งหลักให้ถูกต้องและมั่นคงตั้งแต่ต้นมือ ตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวเข้ามาศึกษาและปฏิบัติกับครูกับอาจารย์ เพราะผู้ที่จะได้กำลังทางใจจะต้องได้ในเวลามาอยู่อาศัยกับท่าน และออกแสวงหาที่วิเวกตามบริเวณใกล้เคียงท่านตามโอกาสอันอำนวย แล้วกลับเข้ามาหาครูบาอาจารย์เพื่อการศึกษาและแก้ไขข้อข้องใจ พอได้อุบายแล้วก็ปลีกตัวออกหาที่สงบสงัดวิเวก ถ้าเกิดข้อข้องใจในธรรมขึ้นมาก็รีบเข้าไปศึกษากับท่านอีก มีการเข้าออกอยู่ทำนองนี้ ย่อมได้อุบายขึ้นโดยลำดับลำดา แต่การจากครูบาอาจารย์ไปทั้งทั้งที่ใจยังไม่มีความแน่นอน ทั้งทางด้านสมาธิและทางด้านปัญญาย่อมไม่สมควร ทั้งไม่อาจจะนำตนให้ถึงความปลอดภัยได้ หลักการปฏิบัติในข้อนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะพระบวชใหม่เมื่อเข้ามาศึกษาอบรมในสำนักของครูของอาจารย์ ต้องอดทนต่อการอบรมสั่งสอนของครูบาอาจารย์ จึงจะประสบความสำเร็จสมหวังในทางธรรมได้ และจะอยู่ในเพศพรหมจรรย์ได้ตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นหลวงปู่ลีซึ่งในขณะนั้นท่านเป็นพระบวชใหม่ได้เพียงพรรษาเดียว ท่านจึงเคารพเชื่อฟังและดำเนินตามที่องค์หลวงตามหาบัวสั่งสอนไว้ทุกประการ นับเป็นคติตัวอย่างให้กับพระบวชใหม่ได้เป็นอย่างดี โดยตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ท่านได้จำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านห้วยทรายกับองค์หลวงตามหาบัวนี้ มีเฉพาะในหน้าแล้งที่ท่านได้ออกธุดงค์ในสถานที่ใกล้เคียงกับองค์หลวงตาบ้าง ไปกับครูบาอาจารย์องค์อื่นบ้าง ไปตามลำพังเพียงองค์เดียวบ้าง ท่านไปธุดงค์ไม่นานนักก็กลับมาหาองค์หลวงตามหาบัวอีก เพื่อรับการศึกษาอบรมต่อไป ซึ่งในบริเวณที่ท่านไปธุดงค์นั้นล้วนเป็นสถานที่ที่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นได้เคยเที่ยวธุดงค์บุกเบิกมาแล้วทั้งสิ้น ส่วนการสืบทอดรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสถาพรนั้น ในครั้งพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงวางหลักพระธรรมวินัยให้พระสงฆ์สาวกได้ดำเนินตาม ในครั้งกึ่งพุทธกาลนี้ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ได้วางข้อวัดปฏิบัติให้พระลูกศิษย์ได้ดำเนินตาม ดังนั้นองค์หลวงตามหาบัวจึงได้นำเรื่องข้อวัดปฏิบัติมาสั่งสอนอบรม ให้พระผู้เข้ามาฝึกฝนอบรม ซึ่งรวมทั้งหลวงปู่ลี เมื่อแรกบวชก็ต้องได้รับการอบรมในเรื่องนี้ด้วย เพราะเป็นการปูพื้นฐานอันจำเป็นและสำคัญมาก ดังที่องค์หลวงตามหาบัว ท่านได้เทศถึงหลวงปู่มั่นสั่งท่านไว้ดังนี้ว่า พระผู้มีอายุพรรษามากแล้วไม่ต้องมาทำข้อวัดปฏิบัติกับเราอะไรมากนักก็ได้ เพียงอยู่ห่างๆ คอยดูอยู่ห่างๆก็ได้ ให้พระเณรที่บวชใหม่บวชใหม่ ไม่รู้ภาษีภาษามาทำข้อวัด เดี๋ยวมันจะไม่มีนิสัยติดหัวมันแหละ พระเราให้มีข้อวัดปฏิบัติให้ละเอียดละออทำข้อวัดปฏิบัติอันใดให้มีสติแนบสติแนบ จากนั้นก็ให้มีปัญญาใคร่ครวญ นี่เรียกว่าพระที่เรียบร้อย พระมีศีราจารวัตร ในการแก้กิเลสก็เหมือนกัน อย่าทำท้อแท้อ่อนแอ กิเลสไม่เคยอ่อนข้อต่อใคร ใครเผลอมันซัดทั้งนั้นแหละกิเลส กิเลสนี้ตัวเก่งมากทีเดียว มีแต่ธรรมเท่านั้นแหละที่อยู่เหนือมันได้ สำหรับคำสั่งสอนและการพาดำเนินขององค์หลวงตามหาบัวในสมัยนั้น หลวงปู่ลีท่านได้เทศไว้ดังนี้ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดว่า ถ้าอยู่กับพุทโธแล้วไม่มีเสือไม่มีช้าง มันปรุงแต่งไม่ได้ เพราะอยู่กับพุทโธไม่มีกลัวอะไร เพราะจิตไม่ได้แส่ไปในทางนั้น มันสงบ ดูครูบาอาจารย์ท่านฝึกหัด กว่าจะได้รู้คุณวิเศษ ท่านฝึกหัดอยู่กับพุทโธเป็นปี เป็นปีนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งให้เร่งความภาคความเพียร การนั่งการนอนก็ให้ฝึกตนเอง นอนแค่เพียงสี่ชั่วโมงก็พอแล้ว สี่ทุ่มไปก็นอนซะ พอตีสองก็ลุกแล้ว อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพาหัดอย่างนั้น ตอนอยู่บ้านห้วยทรายท่านแนะนำอย่างนั้น ถ้าง่วงก็ให้ไปเดินจงกรมเลย เดินจงกรมจนเหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อยแล้วจิตมันไม่อยู่ มันวิ่งตามอารมณ์ ความอยากตัวนั้นแหละสำคัญ มันติดอยู่อย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนินมาที่ไหนสงบท่านให้อยู่ที่นั้นนะ ท่านไม่ได้พาเที่ยวเหมือนสมัยนี้นะ แล้วสมัยก่อนก็มีแต่เดินนะ เพราะไม่มีรถยนต์เหมือนสมัยทุกวันนี้ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ที่ไหนช้างมากเสือมาก มีแต่บอกให้หมู่พวกไป ถ้าเสือมาหาไม่ได้นอนหมดทั้งคืน มีแต่นั่งภาวนาเพราะความกลัว ครูบาอาจารย์ท่านผ่านอย่างนี้มาถึงได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา ไม่ได้มากินแล้วนอนเหมือนสมัยทุกวันนี้นะ บางองค์สามเดือนไตรมาสไม่มีนอนเลยนะ ไม่เอนหลังด้วย ทำถึงขนาดนั้นนะ ท่านถึงจะเห็นธรรม เห็นถึงความอัศจรรย์ ถ้าจะนอนก็ได้แต่การนอนเท่านั้นแหละ ดูอย่างหลวงปู่มั่น ท่านยังสลบถึงสามครั้ง กว่าจะได้เป็นครูเป็นอาจารย์ ถ้าคนไหนตั้งใจก็ไปอยู่ใครอยู่มัน พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพาทำอย่างนั้นนะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ ไม่ได้ไปคุยกัน อยู่ใครอยู่มัน กวาดตาดเข็นน้ำนั่นแหละถึงได้มาพร้อมกัน นอกนั้นไปใครไปมันอยู่อย่างนั้น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง หวังว่าเพื่อนๆจะได้คติข้อคิดจากคลิปคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ไม่เน้นปาฏิหาริย์ไม่เน้นความอัศจรรย์ใดๆ เน้นคติข้อคิดและปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติล้วนๆ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกท่าน ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ